สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแลงครับ กับบรรยากาศบ้านๆ เลี้ยงงัวครับ หลังเลิกงาน กะเลิกงานมากะเอาหญ้ามาให้งัวครับ กะพาเบิ่งงัวครับ เป็นจั่งใด เบิ่งงามจั่งใด ติชมเบิ่งพี่น้อง งัวเฮาอ้วนบ่ จ่อยบ่ กินหญ้าดีบ่ ตัวนี้ทับแล้วครับ บักหยังก็เขา บักหยังก็ ไอ้เคหยังผมบ่รู้ สามหยังผมก็จำบ่ได้แล้วล่ะ ผมก็มือใหม่เนาะ เลี้ยงงัวมือใหม่ อันนี้ชื่อบัก เนี่ย ตำเขาดีๆ ตัวนี้ นี่เจ้าเงิน ถ้าร่างกายถือว่าใช้ได้ คันอ้วนครับตัวนี้ กินหญ้าเก่งสุดตัวครับ งัวผมกินหญ้าเก่งสุดตัวครับ อันนี้งัวน้อย งัวสาวน้อยครับ ฮู้อยู่ กินหญ้าก็เก่ง แต่เอามาขุนได้ก็เกือบ 20 มื้อครับ ตัวนี้อ้วน ถืกหญ้าแถวบ้านอ้วนครับ ตัวนี้ใส่บักพอมาริโอไปละ หูยาวๆ นี่ละ ผมก็หัดเลี้ยงงัวมือใหม่ครับ มึงมีงัวอยู่สี่ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพี้ครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ท้องยังว่างอยู่ นับมื้อแล้วอีกประมาณ 7 มื้อครับ นี่ใส่บัก KF31 บ่ เขาเอิ้นมันนะ ผมก็บ่ถืกบ่ถืกบ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ย มือใหม่ครับ ขึ้นรอบแรกปล่อยผ่านในรอบสองครับ ตัวนี้อ้วนครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ของบ้านๆ เฮ็ดเกษตรครับ นี่เป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มหมู เพิ่นเลี้ยงหมู บ่ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่า ก็คิดว่าจะพัฒนาสายพันธุ์ครับ เลี้ยงเอาลูกพัฒนาต่อยอดไปเรื่อย ก็สิไปจดทะเบียน F1 F2 F3 อะไรไปเรื่อยแหละครับ ก็คือก็ศึกษางัวไปเรื่อย ผมกับผู้เลี้ยงมือใหม่ ก็ลองมาหลายอย่างแล้ว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดไข่ ไก่ไข่ ก็อย่างว่าแล้วเนาะ มันได้ซื้อหัวอาหาร แต่นี่หญ้าเฮาขยันเกี่ยวเอา หน้านี้ก็หน้าฝนก็หาง่ายอยู่หญ้า ก็บ่ได้ซื้อหญ้า ก็ปลูกไว้แปลงสองแปลง พอมาเกี่ยวให้มัน ก็ถือเป็นเงินเก็บครับ ก็สิเอาลูกตัวละสองหุ่น สองหุ่นครับเอาลูกตัวละสองหุ่น ทีนี้เลี้ยงอีกจักคิดว่าน่าจะอีกจักว่าน่าเกิน 7-8 เดือนน่าจะ เซิงได้ละมั้งครับตัวแดงๆน้อยๆนี่ หญ้ามันหลายมันก็กินถิ่มกินเสียไปซิดเล่นไปพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายก็กินเล่น แค่นี้ได้ให้กินเฟียงละ งามบ่งามก็ติชมได้พี่น้องเอ้ยรณพีร์ฟาร์มตั้งอยู่หม้องเก่าล่ะบ้านหนองกุงภูเขียวชัยภูมิ มาเล่นมาหากันได้ครับ อยู่หลังวัดบ้านหนองกุงเก่า เบอร์โทรกับเบอร์เก่าแล้วครับถ้ามาบ่ถูกถ้ามาเยี่ยมมายาม 091-039-9681 ครับเบอร์เก่าครับเบอร์ผู้กองปั๊มครับคนเดิมครับ เกษตรกรผู้เลี้ยง งัว รายใหม่ ผู้เลี้ยงได้มาหัดเลี้ยง หลังเลิกงานก็เอาหญ้าให้มัน เอาวันนี้ก็พอกันส่ำนี้แหละครับ แล้วว่ากันใหม่ครับมื้อหน้า